ซากุระตื่นมากินข้าวครับแม่เมื่อได้ยินเสียงจากนอกห้องนอนฮารุโนะซากุระก็ลุกขึ้นจากเตียงและขยี้ตาก่อนที่เธอจะเริ่มแต่งตัวและล้าง สี่ปีแล้วที่ฉันอยู่บนโลกนี้จากเด็กทารกที่ไร้เดียงสาเมื่อฉันเกิดไปจนถึงโลลิตัวน้อยที่มีผมสีชมพูและตาสีฟ้าครามฮารุโนะซากุระรู้อยู่แล้วว่าฉันเคยไปที่นั่นมาแล้วโลกไหน นารูโตะอนิเมะที่โด่งดังเป็นพิเศษในชาติที่แล้วตอนนั้นในฐานะคนรักอนิเมะฉันไล่ตามมันจนจบแล้วก็เริ่มไล่ตามนารูโตะโบเรนชวนรุ่นต่อไปแต่ฉันเป็นคนเกียจคร้านวันเมื่อฉันรู้สึกเบื่อที่จะกลับไปดูภาพยนตร์ซีรีส์ของมาเวลทางออนไลน์ดวงตาของฉันก็มืดลงโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าและเมื่อฉันตื่นขึ้นอีกครั้งฉันกลายเป็นเด็กแรกเกิด ในตอนแรกฮารุโนะซากุระตกตะลึงถูกบังคับและล้มลงแม้ว่าพ่อแม่ของเธอจะเสียชีวิตตั้งแต่เนิ่นๆเนื่องจากอุบัติเหตุในชีวิตก่อนหน้านี้เธอยังคงมีเพื่อนมากมายการข้ามกระทันหันนี้ฉันเกรงว่าเพื่อนเหล่านั้นจะเสียใจมากถูกต้อง อย่างไรก็ตามภายใต้การดูแลของพ่อแม่ของเธอในชีวิตนี้ฮารุโนะซากุระก็ค่อยๆปล่อยปมหัวใจของเธอเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีประโยชน์ที่จะเสียใจกับมันแทนที่จะจดจำอดีตไปวันๆไปเริ่มใหม่ดีกว่าชีวิต ไม่นานหลังจากที่เธอเป็นคนเดิมเมื่อเธอถูกพ่อแม่จับขณะช้อปปิ้งเธอตกใจกับฉากที่เธอบังเอิญเห็นบนกำแพงสูงของภูเขารูปปั้นสี่หัวนั้นมองเห็นได้ชัดเจน ตอนนั้นเองที่เธอตระหนักว่าเธออาจจะก้าวเข้าสู่โลกของโฮคาเงะแล้วและหลังจากที่เธอรู้ชื่อของเธอในชีวิตนี้เธอก็มั่นใจมากขึ้นไปอีก ฮารุโนะซากุระนางเอกแห่งโลกนารูโตะนินจาสาวผู้สืบสานชื่อนินจาทั้งสามศึกษาภายใต้รุ่นห้าของนารูโตะเซนจูซึนาเดะเน้นวิชานินจาแพทย์และสืบทอดพลังประหลาดของเซนจูซึนาเดะในโลกนินจาที่สี่ในช่วงสงครามแม้แต่โฮเกะเซนจูจูมาคนเดิมก็ยังยกย่องเขาและในขณะเดียวกันนักแสดงนารูโตะอุซุมากิก็ชอบผู้หญิงคนนี้ไปตลอดชีวิตแต่ภายหลังเขาได้แต่งงานกับคนที่เขาชอบคนแรกคือซาสึเกะอูชิฮะ เมื่อนึกย้อนกลับไปถึงชีวิตของฮารุโนะซากุระในหนังสือต้นฉบับซากุระก็รู้สึกปวดหัวเล็กน้อยในช่วงแรกคาคาชิสามารถเป็นผู้นำทีมในนินจาคาคาชิได้ดีแต่น่าเสียดายที่เขาไม่ใช่ผู้สมัครที่ดีในการเป็นครูส่วนใหญ่พวกเขาทั้งหมดตั้งเป้าไปที่อุจิฮะซาสึเกะเขาไม่ได้สอนเด็กกำพร้าของครูของเขาด้วยซ้ำโชคดีที่คาคาชิมีบุคลิกที่ดีมากเขาจะปกป้องเพื่อนของเขาแม้ว่าเขาจะพยายามอย่างดีที่สุด ในระยะต่อมาในที่สุดฉันก็บูชาอาจารย์แต่ในฐานะโฮคาเงะรุ่นที่ห้าเขายุ่งเกินกว่าจะตายไม่ต้องพูดถึงว่าเซนจูซึนาเดะยังเป็นนักพนันและขี้เมาและไม่มีเวลามากที่จะสอนเธออีกมักจะพึ่งพามันกับฮารุโนะซากุระเธอเรียนรู้ความรู้จากหนังสือจากนั้นเซนจูซึเนะจะแนะนำเธอในประเด็นสำคัญ สะดุดไปตลอดทางอาศัยความพยายามอย่างไม่ลดละของเขาเองและหากปราศจากการสืบทอดเทคนิคลับของครอบครัวและไม่มีปลั๊กอินสายเลือดเขาก็กลายเป็นนินจาใหม่สามคนที่ต้องอาศัยคุณลักษณะขององค์การเรียนรู้ความเป็นเจ้าโลก อย่างไรก็ตามแม้ว่าความแข็งแกร่งของฮารุโนะซากุระในยุคหลังจะดีมากและถึงแม้จะแข็งแกร่งที่สุดในบรรดานินจาสาวในยุคเดียวกันแต่น่าเสียดายที่เพื่อนร่วมชั้นสองคนของเขาเป็นตัวละครเอกที่เปิดเผยสองคนเมื่อเทียบกับพวกเขาแล้วพวกเขาพูดได้เพียงว่าเป็นท้องฟ้าและใต้ดินเท่านั้น สำหรับอนาคตของเธอซากุระไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าต้องทำอย่างไรปัจจุบันเธอสามารถไปโรงเรียนทีละขั้นและอดทนในโรงเรียนเรียนจบและสุดท้ายก็บูชาเซนจูซึนาเดะเป็นครูของเธอด้วยร่างกายเขามีความชำนาญในการควบคุมจักระเมื่อเขาไปโรงเรียนเขาสามารถทำงานหนักในทิศทางนี้อย่างน้อยก็เพื่อวางรากฐานก่อนไม่เสียเวลามากเกินไปเหมือนคนงี่เง่าในหนังสือต้นฉบับ เมื่อโคซากุระกำลังจะเปิดประตูและออกไปทันทีที่เธอปิดลูกบิดประตูเธอก็ตระหนักว่าโลกทั้งใบเปลี่ยนไปแล้วเธอไม่ได้อยู่ในห้องนอนแล้วแต่เข้ามาในพื้นที่แปลกๆในห้วงอวกาศที่มืดมิดมีจุดแสงสีต่างๆนับไม่ถ้วนลอยอยู่และจุดแสงจำนวนมากก่อตัวเป็นลักษณะคล้ายเนบิวลามีจุดไฟนับไม่ถ้วนในทำนองเดียวกันเนบิวลาเหล่านี้ก็นับไม่ถ้วนเช่นกันและพื้นที่ทั้งหมดก็เหมือนกับภาพถ่ายของอวกาศรอบนอกที่เคยเห็นในชีวิตก่อนหน้านี้แต่ฉันยืนอยู่ท่ามกลางเนบิวลานับไม่ถ้วนโดยที่เท้าของฉันลอยอยู่ในอากาศ ที่นี่อวกาศยังไงก็ตามชื่อนี้ผุดขึ้นมาในใจของซากุระเมื่อซากุระสงสัยว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ในทันใดจู่ๆก็มีกลุ่มแสงหกกลุ่มปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอหลังจากที่แสงหมดไปพวกเขาก็อยู่ข้างหลังเป็นคริสตัลทั้งหกที่เปล่งประกายราวกับอัญมณี หลังจากที่อัญมณีปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาฉันกระดาษจดหมายก็ปรากฏขึ้นมาในอากาศ สวัสดีผู้เดินทางที่รักเนื่องจากความผิดพลาดในการปฏิบัติงานของพนักงานของเราซึ่งนำไปสู่การข้ามโดยไม่ได้ตั้งใจของคุณเราเสียใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับเรื่องนี้หลังจากลงโทษเจ้าหน้าที่เพื่อชดเชยปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณเราได้เตรียมอัญมณี infinite หกอันเป็นพิเศษใช้เป็นค่าตอบแทนอัญมณีมาจากจักรวาลมาเวลฉันเชื่อว่าคุณเคยได้ยินพวกเขาในตอนท้ายของจดหมายฉันหวังว่าคุณจะมีชีวิตใหม่อย่างมีความสุขเล็กน้อย แหล่งจดหมายชิซาเจียน Time and Space Manager พี เอส วิญญาณอันตรายในโซเจนถูกกำจัดแล้วคุณสามารถใช้มันได้อย่างมั่นใจ โกงเมื่อเห็นจดหมายที่หายไปในอากาศโคซากุระก็ไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นและถอนหายใจเธอไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะถูกข้ามไปเพราะความผิดพลาดในการปฏิบัติงานแต่โชคดีที่คราวนี้ยังค่อนข้างดีอยู่เพราะรู้ว่าจะเริ่มทำบางอย่างให้ตัวเองบ้างการชดเชยและนำอัญมณีที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหกมาสู่ตัวเธอโดยตรงแต่มันเป็นชื่อโทคาทามะที่เธอรู้สึกเหมือนเคยได้ยินมาจากที่ไหนสักแห่ง อัญมณีที่ไม่มีที่สิ้นสุดมาจากจักรวาลมาเวลในภาพยนตร์มาเวลธานอสผู้รวบรวมอัญมณีที่ไม่มีที่สิ้นสุดหกชิ้นได้กวาดล้างครึ่งหนึ่งของชีวิตในจักรวาลด้วยการกดเพียงครั้งเดียวพวกเขาเกือบจะเป็นสิ่งที่เก่าแก่ที่สุดในจักรวาลของมาเวลและเกือบจะเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุด มีอัญมณีที่ไม่มีที่สิ้นสุดหกอันซึ่งแต่ละอันเป็นอัญมณีพลังสีม่วงอัญมณีนี้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถควบคุมและควบคุมพลังและพลังงานทั้งหมดที่พวกเขาพยายามจะเชี่ยวชาญรองรับอัญมณีอื่น มายมกและสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับบทบาทของพวกเขาได้การใช้อัญมณีนี้ผู้ใช้สามารถคัดลอกพลังพิเศษทางกายภาพทั้งหมดและสร้างความสามารถในการโจมตีและป้องกันทางกายภาพของตนเองให้อยู่ในระดับที่คงกระพันอยู่ยงคงกระพันผู้ที่ใช้อัญมณีสามารถมีพลังงานที่เกือบจะแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลและแม้แต่การปล่อยเพียงเล็กน้อยก็สามารถปล่อยคลื่นกระแทกพลังงานที่กระแทกศัตรูจำนวนมากให้ล้มลงพลังงานสูงสุดสามารถทำให้เกิดการระเบิดของพลังงานที่ทำลายโลกได้ กรีนไทม์เจมอัญมณีนี้ให้ผู้ใช้เข้าถึงจุดใดเวลาหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอดีตอันยาวนานหรืออนาคตอันไกลโพ้นโดยใช้พลังนี้สามารถชมหรือสัมผัสได้ทุกยุคทุกสมัยหากผู้ใช้มีความรู้มากมายเขาสามารถทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นแม้กระทั่งควบคุมเวลาและเหตุและผลทำให้สามารถใช้อัญมณีเป็นอาวุธในการพุ่งเข้าใส่ศัตรูและโลกทั้งใบให้เข้าสู่ห้วงเวลาที่ไม่สิ้นสุดได้ อัญมณีอวกาศสีน้ำเงินด้วยอัญมณีนี้ผู้คนสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองหรือสิ่งของทั้งหมดไปยังพื้นที่ใดก็ได้ในทันทีคุณยังสามารถบีบหรือจัดลำดับพื้นที่ใหม่ได้ตามต้องการดังนั้นความสามารถในการส่งผ่านอวกาศและสถิตอวกาศจึงง่ายพอๆกับการหายใจต่อหน้าหินอวกาศในขณะเดียวกันก็ยังมีพลังงานมหาศาล อัญมณีวิญญาณสีส้มอัญมณีนี้มีความสามารถในการขโมยจัดการหรือดัดแปลงวิญญาณอัญมณีไม่เพียงแต่ควบคุมชีวิตและวิญญาณเท่านั้นแต่แม้กระทั่งวิญญาณที่ตายแล้วก็สามารถสั่งการพวกมันได้อัญมณีนี้อันตรายมากเช่นกันเพราะมันมีความตระหนักในตนเองและจิตวิญญาณที่หิวโหยน่าแปลกที่อัญมณีแห่งนี้เป็นทางเข้าไปสู่จักรวาลเล็กๆที่สวยงามราวกับงดงาม อัญมณีสีแดงที่เหมือนจริงด้วยอัญมณีนี้ผู้คนสามารถบรรลุความฝันใดๆกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์และกฎแห่งธรรมชาติทั้งหมดไม่มีความหมายก่อนหน้านั้นเพราะมันสามารถแก้ไขได้ตามต้องการหินแห่งความเป็นจริงไม่เพียงแต่สามารถสร้างจินตนาการที่แยกไม่ออกจากความเป็นจริงเท่านั้นแต่ยังสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นความจริงได้อย่างสมบูรณ์ตราบเท่าที่ผู้ใช้เต็มใจ อัญมณีวิญญาณสีเหลืองสามารถให้ผู้ใช้เข้าสู่จิตใจของผู้อื่นและยังช่วยให้ความฝันความคิดและความคิดทั้งหมดเข้าสู่สมองของผู้ใช้สามารถเพิ่มพลังจิตและเพิ่มพลังจิตแม้จะอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่อัญมณีอื่นเสริมพลังของมันอัญมณีนี้สามารถเข้าสู่จิตใจของสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดได้ในเวลาเดียวกันแม้สัมผัสเบาๆก็เปลี่ยนใจคนอื่นได้ตามความต้องการของผู้ใช้ในเวลาเดียวกันหินวิญญาณเองก็มีพลังงานมหาศาล เมื่อนึกถึงข้อมูลเกี่ยวกับอัญมณีที่ไร้ขอบเขตในใจของเธอซากุระเพียงรู้สึกว่าอนาคตของเธอสดใสด้วยความตื่นเต้นอัญมณีที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหกที่เชื่อมต่อกับหัวใจของเธอก็เปล่งประกายและพลังแห่งความหวาดกลัวก็แพร่กระจายจากอัญมณี ฮ่าฮ่าไม่นะหยุดเพื่อฉันต่อหน้าพลังที่สามารถทำลายจักรวาลได้ซากุระเจ้าของรู้สึกว่าเธอไม่มีนัยสำคัญราวกับว่าเธอเป็นมดแต่โชคดีที่อัญมณีทั้งหกนี้เชื่อฟังคำสั่งของเธออย่างสมบูรณ์หลังจากคำสั่งของซากุระอัญมณีที่เขาได้รับความสงบกลับคืนมาในทันทีและหยุดอยู่ตรงหน้าซากุระอีกครั้งเปล่งแสงสลัวออกมาอย่างเงียบๆจู่ๆซองจดหมายที่คุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นและเปิดออกต่อหน้าซากุระ ฉันลืมบอกไปว่าเพราะอัญมณีที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหกนี้มีพลังที่น่าสะพรึงกลัวและพลังของคุณเองก็อ่อนแอเกินไปดังนั้นโปรดระวังเมื่อใช้มันเมื่อพลังที่คุณใช้เกินภาระของร่างกายร่างกายของคุณจะพังเพราะคุณทนไม่ได้แม้ว่าโซเจนจะปกป้องจิตวิญญาณคุณจากความตายได้แต่ผมเชื่อว่าคุณไม่ต้องการที่จะรู้สึกถึงความตายภาคผนวกปอลอลิงได้โปรดพยายามทำให้แน่ใจในวันธรรมดาความมั่นคงทางอารมณ์ของคุณเองไร้ขอบเขตอัญมณีเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของคุณหากอารมณ์ผันผวนมากเกินไปอาจทำให้อัญมณีวิ่งหนีและทำลายโลกทั้งใบฉันเชื่อว่าคุณจะไม่ต้องการเห็นผลดังกล่าวในท้ายที่สุดเรื่องจบลงขอให้คุณชีวิตที่มีความสุขในช่วงเวลาที่คับแคบพวกแกมหลอกลวงผู้หญิงคนนี้จะทำงานหนักร่วมกับคุณในพื้นที่ที่คล้ายกับท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวในจักรวาลซากุระกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง